สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลจากเลขเด่นจากสำนักดังต่างๆ รวมทั้งหมด 20 สำนัก มาเพื่อวัดกำลังเลขดูว่ามีเลขชนกัน ให้ชนกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็พิจารณาดูได้ตามภาพนะ ย้อนหลังไปเมื่องวดวันที่ 16 วันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2565 ดูซิก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผลออกมาก็เข้ากันหลายสำนักนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ชอบการประเมินผลการรวบรวมกำลังเลขนะ ก็เลือกดูเอาตามใจชอบนะ ชอบสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็มาดูเมื่องวด 16 กรกฎาคมนะฮะ เด่นชนกันกำลังเลขมี 2 ตัวนะ เลข 2 ชนกัน 6 เลข 5 ชนกัน 6 สรุปแล้วได้เลขเด่น 2 รอง 5 ผลออก 405 ก็มีติด 5 นะครับ ก็ควรพิจารณาไว้นะครับ ต่อไปก็แปลว่าถึงงวดใหม่กันเลยนะงวดใหม่ที่จะถึงนี้ก็คืองวดประจำวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคมนะ 2565 นะครับ จากสำนักต่างๆ รวมทั้งหมด 20 สำนักก็ดูได้ตามภาพนะ แคปหน้าจอเอาไว้ เป็นข้อมูลทางสถิติว่ามีสำนักใดเข้ากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อมาวัดกำลังเลขดูแล้ว เลข 2 นะชนกัน 7 เลข 8 ชนกัน 8 นะ เพราะฉะนั้นเลขเด่นก็คือเลข 8 สูงสุดรองเลข 2 นะครับ ท่านก็ควรเอา 2 ตัวไว้พิจารณานะฮะ ต่อไปก็มาพูดถึงเลขท้าย 2 ตัวล่างนะฮะ เลขท้าย 2 ตัวล่าง ย้อนไปเมื่องวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะที่ผ่านมาซะก่อน เลขก็เข้ากันหลายสำนักเหมือนกันนะครับปรากฏว่าเลข 2 ชนกัน 9 สำนักนะฮะ เลข 3 ชนกัน 9 สำนัก นะครับ ปรากฏว่า เลขกำลังเลขเท่ากันฮะ2และ 3 เพราะฉะนั้นสรุปไปเลขเด่น 2 รอง 3 ผลปรากฏออกมานะฮะออก 53 ติด 3 ครับผม ส่วนเลขดับ เลขท้าย 2 ตัวล่างนะ ระหว่างศศิมากับนางฟ้านะฮะงวดที่แล้วไม่ได้ ลงให้แล้วก็บอกว่าจะ ไปทำ EP 7 ยังไม่พร้อมงวดนี้พร้อมนะครับ ก็ติดตามได้ใน EP ที่ 7 นะดับ 2 ตัวล่าง ต่อไปก็ ว่าขึ้นงวดใหม่ ก็คือประจำวันจันทร์ที่ 1 สิงหาสำหรับเลขท้าย 2 ตัวล่าง โปรดแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ มาวัดกำลังเลขดูนะฮะ ปรากฏว่าเลข 7 ชนกัน 12 นะฮะ เลข 2 ชนกัน 7 เพราะฉะนั้นเลข 7 นำโด่ง นะครับ ก็ควรจะให้เขานะเด่นเลข 7 รอง 2 นะฮะ ส่วนท่านที่ไม่ชอบการวัดกำลังเลข หากท่านชอบสำนักหนึ่งสำนักใดก็ควรพิจารณาดูไว้นะครับ สำหรับที่ท่านที่ชื่นชอบเป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็ส่วนตัดสินใจว่าจับชุดแล้วว่าพิจารณาดูคัดกรองไม่รู้จะคัดกรองยังไงนะยืน 7 กับ 2 เนี่ย ไปดูก็เลขดับนะฮะระหว่างศศิมากับนางฟ้าได้ใน EP ที่ 7 เพื่อตัด ให้น้อยลงเพื่อ เหลือชุดเด่นก็เป็นตัวเน้น ส่วนที่ไม่ถูกตัดก็ควรจะเก็บเป็นตัวรองนะครับ การพลาด ก็ดูได้ใน EP ที่ 7 นะฮะ เป็นการดับ 30 ชุด 2 ตัวล่างระหว่างอาจารย์นางฟ้า กับศศิมานะฮะ ก็ติดตามได้นะครับใน EP ที่ 7 นะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับผม